ดูสภาพยางผมสิครับ ลูกน้องผมกรีด สุดยอดมันครับ โหดร้ายกับเจ้าของสวนเหลือเกิน ต้นนี้ก็น้ำยางออกดีนะครับ ไม่ใช่ยางหน้าตายใดๆทั้งสิ้นหรอก ยางออกดีอยู่ เนี่ย มาเปลี่ยนหน้ากรีดก็ดู ล้นแล้วครับ กรีดผ่าแรงนะฮะ ดูล้น ปล่อยมันล้นไปนั่นแหละ ดู ตรงนี้ใช้ยาเร่งน้อยหน่อย ว่าต้นนี้มันออกปกติ แต่ดูสภาพสิครับ เขากรีด มันจะเอาน้ำยางมาจากไหน มันก็ตัดท่อน้ำยางทิ้งหมดแล้วครับ ก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วครับ ลูกน้องผมอะ ทั้งยางเร่ง ยาเร่ง ทั้งกรีดสภาพอย่างเงี้ยฮะ ผมใจดีไหมครับ จริงๆก็แม่ผมนะเป็นเจ้าของ แม่ผมใจดีไหมครับ <laughs> แม่อาจารย์ต้นใจดีครับ เป็นคนอื่นก็คงแบบนะ ไล่ออกไปหมดแล้ว ทั้งยาเร่งทั้งกรีดไม่สวย ดูดิ ปุ๊บปุ๊บ ยางก็เริ่มใบเขียวแล้วนะครับ ใบเริ่มเขียวเริ่มใหญ่แล้ว เนี่ยฉีดน้ำหมักสูตรสองก็เป็นอย่างนี้ฮะ สภาพนี้มันยังออกนะครับ ถ้าสวนเพื่อนๆ พี่ๆทั้งหลาย เอาไปฉีดสูตรสองก็คงจะออกเยอะกว่านี้อยู่แล้วครับเนี่ย คือสภาพอย่างนี้มันยังมีน้ำยางให้นะครับ คือก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยมีหรอกครับ เพราะว่าทั้งยาเร่งทั้ง แทบจะสร้างน้ำยางอะไรไม่ได้นะฮะ เนี่ยสังเกตกรีดผ่าแล้งออกทุกต้นนะฮะ ตรงนี้ชุ่มฉ่ำเพราะว่ามันเป็นเขตชลประทานนะครับ ปล่อยน้ำเข้าได้ ดูฮะ ดูสภาพต้นยางผมสิครับ เอาไปใช้นะครับ สูตรสองของอาจารย์ต้นน่ะ เพราะสภาพโทรมขนาดนี้นะมันยังให้น้ำยางนะครับ ดูดิฮะ <laughs> ยาเร่งทั้งนั้น แต่ก็สภาพต้นฮะ แม่ผมใจดีฮะ อาจารย์ต้นก็ใจดีเหมือนกัน ออกทุกต้นฮะ ดูดิ ยาเร่งอ่ะ ต้นเล็กๆมันก็ยังออก เนี่ย ครึ่งกระโปะ ดูสภาพมันไม่น่าจะออกหรอก ใช่ไหมเพื่อนๆว่า ดู เนี่ยเขาก็สอยไปข้างบน จริงๆข้างล่างอ่ะ จิ้มดูอ่ะ เต็มเลยนะ น้ำเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่ามันมีแล้วอ่ะ เนี่ย เนี่ยสภาพ ออกทุกต้นครับ กรีดผ่าแล้งแล้วก็ออกทุกต้น ต้นที่ไม่ออกคือเขายังไม่ได้แขวน ยังไม่ได้กรีด หน้าตรงหน้าตายหายหมดฮะ หายหมายถึงมีน้ำยางนะฮะ แต่สภาพคนกรีดผมเนี่ย บันเทิงศิลป์ฮะ สวัสดีครับ